สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ อี พี นี้จะเป็นเลขคู่คี่นะคะเพื่อนๆ มีของล่างสองสูตรนะคะ แล้วบนสามสูตร รวมเป็นห้าสูตรนะคะเพื่อนๆ ใครไม่ชอบแนวนี้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ในงวดที่แล้วนะคะ เลขคู่คี่สิบหน่วยล่างนะคะ ในงวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ในหลักสิบนะคะ ในหลักสิบ คำนวณได้เลขคี่นะคะ ออกสามถูกนะคะ แต่หลักหน่วยเลขคู่ผิดนะคะเพื่อนๆ มันออกเจ็ดนะคะ มันออกเจ็ดผิดนะคะเพื่อนๆ ถูกแค่หลักสิบนะคะ ทีนี้เราจะมาต่อใน งวดนี้กันนะคะ เรามาดูงวดที่แล้วนะคะ หลักสิบนะคะ หลักสิบ หลักสิบจะเป็นสูตรเก่านะคะ หลักหน่วยสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆ เรามารู้เรามาดูหลักสิบเลขคู่คี่กันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นหลักสิบ เป็นสูตรเก่านะคะ เพื่อนๆเป็นสูตรเก่าเข้ามาแล้วมากกว่าสิบงวดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ สถิตินะคะเพื่อนๆ พี่กุลเอามาให้ดูห้างวดแล้วก็คำนวณสองงวดนะคะ รวมเป็นเจ็ดงวดนะคะเพื่อนๆ เรามาดูกันนะคะ งวดแรกนะคะ หลักสิบนะคะ เข้าสามนะคะ เพื่อนๆเข้าสามเป็นเลขคี่ สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ ถูกนะคะเพื่อนๆ งวดต่อมาออกห้าแปดนะคะ หลักสิบเลขห้าเป็นเลขคี่นะคะ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะคะ เข้าห้านะคะ อันนี้เข้าสาม งวดต่อมาออกเจ็ดเจ็ดนะคะ หลักสิบนะคะ เข้าเจ็ดนะคะ เป็นเลขคี่ก็ถูกนะคะ เพราะสูตรนี้เข้ามานานแล้วนะคะ เพื่อนๆยังไม่หลุดเลยนะคะ พี่กุลเอามาให้ดู สามสี่ งวดแล้วนะคะ ยังเดินตลอดนะคะ เพื่อนๆ เรามาดูนะคะ งวดต่อมา หลักสิบล่างนะคะ เข้าหกนะคะ ออกหกหนึ่ง คำนวณได้สองสี่หกแปดศูนย์เข้าหกนะคะ คำนวณได้เลขคู่นะคะ เพื่อนๆ งวดต่อมานะคะ ออกแปดเจ็ดนะคะ หลักสิบเข้าแปดเลขคู่นะคะ คำนวณได้เลขคู่นะคะ เข้าแปด ทีนี้เราจะมาคำนวณกันในสองงวดสุดท้ายนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ สูตรที่ใช้นะคะเพื่อนๆ ใช้หลัก หลักสิบบุ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ หลักสิบบนหน่วยบนนะคะเพื่อนๆ สิบล่างแล้วก็หน่วยล่างสองครั้ง หลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ สองครั้ง หน้าครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยสามครั้ง แล้วก็ท้ายครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักร้อยสามครั้งนะคะ แล้วก็บวกได้เจ็ดคงที่นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาคำนวณกันนะคะ เก้านะคะตัวแรกเก้านะคะเก้าบวกแปดนะคะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้านะคะเพื่อนๆห้าบวก เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ ห้าบวกสี่เป็นเก้า สี่บวกสี่เป็นแปด เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ แปด สาม ยี่สิบสี่ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ หก สอง สิบสอง สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเจ็ดได้สามนะคะเพื่อนๆได้สามบวกไปทีละสองนะคะสำหรับเลขคู่คี่นะคะ ก็จะได้สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะคะออกสาม เจ็ดนะคะสิบเข้าสามเลขคี่นะคะ ถูกนะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ เรามาดูว่าได้เลขคู่หรือเลขคี่นะคะเพื่อนๆหลักสิบกับหลักหน่วยบนนะคะ สิบล่างแล้วก็หน่วยล่างสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยสามครั้ง แล้วก็ท้ายครั้งที่สองนะคะใช้หลักร้อยสองครั้งบวกเจ็ดคงที่นะคะเพื่อนๆเรามาดูนะคะงวดนี้นะคะว่าจะได้เลขอะไรนะคะเพื่อนๆตัวแรกสี่นะคะสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้านะคะ เก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกสี่นะคะเป็นหก หกบวก หก สอง สิบสอง หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ สอง สาม หกนะคะศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกสี่นะคะเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะคะเพื่อนๆได้เจ็ดตัวแรกนะคะได้เจ็ดเป็นเลขคี่นะคะเจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ห้านะคะ สรุปนะคะสิบล่างงวดนี้พี่กุลคำนวณได้เลขคี่นะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาต่อที่หลักหน่วยกันนะคะ หลักหน่วยเป็นสูตรใหม่นะคะเพราะสูตรงวดที่แล้วหลักหน่วยหลุดนะคะพี่กุลก็เลยเอาเอาสูตรใหม่มานะคะ เป็นสูตรที่ นานแล้วล่ะแต่ว่าพี่กุลยังไม่เคยนำมาลงนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆเข้ามาแล้วมากกว่าสิบงวดนะคะ ใครว่างก็คำนวณย้อนหลังได้นะคะเพื่อนๆเรามาดูกันเจ็ดงวดนะคะ สถิติห้างวดแล้วก็คำนวณสองงวด ล่างนะคะเรามาดูกันนะคะ งวดแรกนะคะ คำนวณได้เลขคี่นะคะเพื่อนๆเลขคี่ ออกสามหนึ่งนะคะ หนึ่งนะคะ เป็นเลขคี่นะคะหนึ่งถูกนะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะคำนวณได้เลขคู่นะคะ ออกห้าแปดนะคะแปดเป็นเลขคู่เข้าแปด งวดต่อมานะคะคำนวณได้เลขคี่นะคะเพื่อนๆออกเจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดเลขคี่ เข้าเจ็ด งวดต่อมาคำนวณได้เลขคี่นะคะเพื่อนๆออกหกหนึ่งนะคะหกหนึ่งเป็นเลขคี่นะคะ งวดต่อมานะคะคำนวณได้เลขคี่ ออกแปดเจ็ดนะคะเจ็ดเลขคี่นะคะเพื่อนๆทีนี้เราจะมาคำนวณกันในสองงวดสุดท้ายของหน่วย หลักหน่วยล่างเลขคู่คี่นะคะเพื่อนๆเรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรจะยาวนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเดินดีนะคะเดินมาสิบกว่างวดแล้วยังไม่หลุดเลยนะคะเพื่อนๆเรามาดูนะคะ ใช้หลักแสนใช้หลักหมื่นนะคะหลักหมื่นนะคะสองครั้ง หลักสิบนะคะหลักสิบบนนะคะห้าครั้ง หลักหน่วยสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หลักร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะสามครั้ง สำหรับท้ายครั้งที่สองนะคะใช้ร้อยหนึ่งครั้งสิบหนึ่งครั้งแล้วก็หน่วยสามครั้งบวกสามคงที่นะคะ ทีนี้เราจะมารวมกันนะคะเพื่อนๆตัวแรกนะคะสี่นะคะสี่บวกสี่เป็นแปด เก้าห้าสี่สิบห้านะคะแปดบวกห้าเป็นสาม อันนี้ได้ห้านะคะ แปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกด้วยสามนะคะเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเก้า เป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์บวกสามได้สามนะคะเพื่อนๆได้สามตัวแรกนะคะ ได้สามตัวแรก สูตรหลักคู่คี่นะคะจะบวกไปทีละสองนะคะเพื่อนๆก็จะได้สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งเป็นเลขคี่นะคะออกสาม เจ็ดนะคะเข้าเลขคี่ ทีนี้เรามาดู งวด จะถึงนี้นะคะว่ามันจะเดินต่อไหมนะคะเพื่อนๆพี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆเราก็ว่าของเราไปดูเล่นๆได้นะคะเพื่อนๆเรามาดูนะคะ หลัก หมื่นนะคะสองครั้ง หลักสิบนะคะห้าครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยนะคะหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หลักร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง ท้ายครั้งที่สองนะคะใช้ร้อยหนึ่งครั้งสิบหนึ่งครั้งแล้วก็หน่วยสามครั้งบวกสามคงที่ ทีนี้เราจะมา ดูกันนะคะเพื่อนๆห้าบวกห้าเป็นศูนย์นะคะ ห้าสี่ยี่สิบศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเก้าสามยี่สิบเจ็ดนะคะเก้าบวกเจ็ดเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่ง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่ง แปดบวกสามเป็นหนึ่งนะคะเพื่อนๆได้หนึ่งตัวแรกนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกไปทีละสองนะคะหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะคะเพื่อนๆจะได้เลขคี่นะคะเลขคี่ ฉะนั้นงวดนี้นะคะงวดนี้ได้เลขคี่อีกแล้วนะคะเพื่อนๆหลักสิบนะคะหลักสิบล่างนะคะ ได้เลขคี่นะคะได้ ได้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  เจ็ดเก้า หนึ่งสามห้า หลักหน่วยนะคะได้หนึ่งสามห้า เจ็ดเก้านะคะเพื่อนๆได้เลขคี่ทั้งคู่นะคะพี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะ เราก็ไม่รู้มันจะเดินต่อไหมนะคะ เรามาต่อใน คู่คี่บนกันนะคะเพื่อนๆเลขคู่คี่ร้อยสิบหน่วยบนนะคะในงวดที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ ในงวดที่ผ่านมาใน อี พี สิบสามนะคะ พี่กุลลงไว้เนี่ยมันก็จะมีหลักร้อยนะคะได้เลขคู่นะคะแต่ว่าคู่กับคี่มันเท่ากันสองสูตรนะคะมันก็เลยออกคี่นะคะเพื่อนๆออกเลขคี่นะคะ แล้วหลักสิบนะคะเข้าเลขคู่ เพราะว่ามันได้คู่ทุกสูตรของพี่กุลได้คู่หมดเลยนะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะก็จะมีคู่ สอง สองสูตรแล้วก็มีคี่หนึ่งสูตรนะคะพี่กุลก็เลยเผื่อไว้ออกจากเลขคี่ไว้ด้วยนะคะมันก็ออกคี่จริงๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้พี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆ เรามาดูร้อยบนกันก่อนนะคะงวดที่แล้วหลุด มันก็ไม่เทินหลุดนะคะเพราะพี่กุลก็มองไว้แล้วว่ามันอาจจะมาคี่กับคู่นะคะ แต่ว่าหลักร้อยงวดนี้นะคะ มันมีคี่อยู่หนึ่งสูตรนะคะเพื่อนๆและมีคู่อยู่สามสูตรนะคะ คู่สามสูตร มีคี่หนึ่งสูตรนะคะเพื่อนๆฉะนั้นพี่กุลก็เลย เอาสูตรที่มันเข้าเลขคู่มาเอาให้เพื่อนๆดูนะคะ เรามาดูกันนะคะ งวดแรกนะคะงวดแรก หลักร้อยนะคะคำนวณได้เลขคี่นะคะหลักร้อยออกสามห้าหกหลักร้อยเข้าสามนะคะเลขคี่ งวดต่อมานะคะ คำนวณได้เลขคู่นะคะเพื่อนๆออกหกสี่หก หลักร้อยเข้าหกนะคะก็เลขคู่นะคะ งวดต่อมานะคะคำนวณได้เลขคี่นะคะออกเก้าเจ็ดแปดหลักร้อยเข้าเก้าเลขคี่ งวดต่อมานะคะ คำนวณได้เลขคู่นะคะเพื่อนๆออกหกเก้าหกเข้าหกนะคะเลขคู่ งวดต่อมานะคะคำนวณได้เลขคู่นะคะออกแปดเก้าแปดนะคะเข้าแปด เลขคู่ ทีนี้เราจะมาคำนวณกันในสองงวดสุดท้ายนะคะเพื่อนๆสูตรที่ใช้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะใช้ หน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักร้อยกับหลักสิบนะคะ ส่วนท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักสิบ ใช้แค่สามตัวนะคะเพื่อนๆสี่บวกสี่นะคะสี่บวกสี่เป็นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ได้เก้าตัวแรกนะคะ บวกทีละสองนะคะเก้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เป็นเลขคี่นะคะเพื่อนๆ ออก หนึ่ง สี่ ห้า เข้าหนึ่งนะคะ เลขคี่ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ หลัก หลักร้อยนะคะ หน้าครั้งที่หนึ่งนะคะหกนะคะหกบวกศูนย์เป็นหกนะคะหก บวกศูนย์ก็ได้หกนะคะ บวกแปดได้สี่นะคะ ได้สี่ สี่ตัวแรกนะคะสี่ หก แปด ศูนย์ สอง เป็นเลขคู่นะคะ หลักร้อย พิกุล นำมาให้เป็นเลขคู่นะคะ เรามาดูกันนะคะเพื่อนๆ หลักร้อยนะคะ หลักร้อย หลักร้อยนะคะ เลขคู่นะคะ สี่ หก แปด ศูนย์ สอง เอามาต่อกันที่สิบบนนะคะ เลขคู่คี่สิบบนนะคะเพื่อนๆ เป็นสูตรเก่านะคะ เป็นสูตรเก่าเดินมาหลายงวดแล้วนะคะเพื่อนๆ เงินมามากกว่าสิบงวดนะคะ แล้วพิกุลเอามาให้ดูหลายงวดแล้วนะคะ เพราะมันเดินต่อเนื่องนะคะ งวด ทีนี้เรามาดูสถิติกันก่อนนะคะ งวดแรกคำนวณได้เลขคี่นะคะ ออกห้าหกนะคะ หลักสิบบนเข้าห้านะคะ เลขคี่ งวดต่อมาคำนวณได้เลขคู่นะคะ ออกสี่หกนะคะ เข้าสี่นะคะ หลักสิบ เลขคู่นะคะเพื่อนๆ งวดต่อมาคำนวณได้เลขคี่นะคะ ออกเจ็ดแปดนะคะ หลักสิบเข้าเจ็ดนะคะ เข้าเจ็ดเลข คี่นะคะ เลขคี่ งวดต่อมานะคะ คำนวณได้เลขคี่นะคะ ออกเก้าหกนะคะ หลักสิบเข้าเก้านะคะ เป็นเลขคี่ งวดต่อมานะคะ คำนวณได้เลขคี่นะคะ ออกเก้าแปดนะคะ หลักสิบเข้าเก้านะคะ เลขคี่ ทีนี้เราจะมาคำนวณกันในสองงวดสุดท้ายนะคะ เรามาดูสูตรกันนะคะเพื่อนๆใช้ใช้ ใช้หลักแสนนะคะหนึ่งครั้ง หลักสิบ สิบล่างหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ท้ายครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักสิบนะคะสามครั้ง แล้วก็บวกด้วย บวกด้วย แปดคงที่นะคะ เพื่อนๆบวกแปดคงที่ ก็จะได้ ตัวแรกสามนะคะสามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นหกนะคะตัวแรกหกนะคะหกแปดศูนย์สองสี่เป็นเลขคู่นะคะเป็นเลขคู่ออกสี่ห้านะคะ เข้าสิบเลขสี่นะคะเลขคู่ ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะเพื่อนๆเรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะเพราะมันเดินมาหลายงวดแล้ว เรามาดูกันนะคะหลักแสนนะคะหลักแสนนะคะหลักแสนสี่ บวกด้วยหลักสิบล่างสามนะคะ สี่บวกสามเป็นเจ็ด หลักท้ายครั้งที่ ท้ายครั้งที่สองนะคะสามครั้งสาม สาม เก้านะคะเก้าบวกเจ็ดเป็นหก หกบวกแปดนะคะเป็นสี่นะคะเพื่อนๆเป็นสี่ สี่หกแปดศูนย์สองได้เลขคู่อีกแล้วนะคะเพื่อนๆหลักสิบบนนะคะ หลักสิบบน หลักสิบบนนะคะหลักสิบ ได้เลขคู่อีกแล้วนะคะได้สี่หกแปดศูนย์สอง อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะเพื่อนๆเรามาดู หลักหน่วยกันค่ะเพื่อนๆหลักหน่วยบนนะคะคู่คี่นะคะ งวดที่แล้วพี่กุลเอามาให้ดูมันเป็นเลขคู่นะคะเพื่อนๆทีนี้ พี่กุลก็เลยนำสูตรใหม่มานะคะสูตรที่มันเดินนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว หนึ่งห้า เข้ามาแล้วแปดงวดนะคะเพื่อนๆงวดนี้เป็นงวดที่เก้านะคะ อันนี้เป็นหน่วยบนสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูสถิติกันนะคะ งวดแรกนะคะคำนวณได้เลขคู่นะคะออกห้าหกนะคะ หลักหน่วยหกเข้าเลขคู่ งวดต่อมาคำนวณได้เลขคู่นะคะ ออกสี่หกเข้าหกนะคะเลขคู่ งวดต่อมาคำนวณได้เลขคู่นะคะ ออกเจ็ดแปดนะคะแปดก็เลขคู่ งวดต่อมานะคะคำนวณได้เลขคู่นะคะออกเก้าหกนะคะหกก็เลขคู่ งวดต่อมาออกคำนวณได้เลขคู่นะคะออกเก้าแปด แปดก็เลขคู่อีกแล้วนะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูสองงวดกันนะคะสองงวดสุดท้ายนะคะเพื่อนๆเรามาคำนวณกันนะคะ สูตรนี้สูตรใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาได้แปดงวดนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นหน่วยคู่คี่นะคะ เรามาดูสูตรกันค่ะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ สูตรที่ใช้ใช้หลัก หลักสิบนะคะสิบบนนะคะหนึ่งครั้ง ใช้หลักสิบนะคะท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง ใช้แค่สองตัวนะคะเพื่อนๆแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะ เก้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เป็นเลขคี่นะคะเพื่อนๆเป็นเลขคี่ ออกห้านะคะเข้าสี่ห้าหลักหน่วยเข้าห้าเลขคี่นะคะ ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะงวดนี้ หลักหลักหน่วยบนนะคะห้านะคะบวกด้วยหลักสิบ หน้าครั้งท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะแปด ห้าบวกแปดเป็นสามนะคะเพื่อนๆสาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งเป็นเลขคี่นะคะเพื่อนๆเป็นเลขคี่นะคะ เป็นเลขคี่หลักหน่วยนะคะหลักหน่วย เป็นเลขคี่ สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง พี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆ พี่กุลก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะคะเราก็ว่าไปตามสูตรของเรานะคะเพื่อนๆดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะห้าสูตรครบแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นของล่างนะคะของล่างก็จะมีได้ เลขคี่ทั้งคู่นะคะ ล่างได้คี่หมดเลยนะคะคี่กับคี่ ส่วนบนนะคะได้คู่สองอันแล้วก็คี่หนึ่งอันนะคะเพื่อนๆดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะขอบพระคุณที่รับชมนะคะใครชอบกดไลค์กดแชร์ใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ